สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับถามพี่จินนิดนึงว่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของกิฟฟารีนเนี่ยกิฟฟารีนได้ให้อะไรกับชีวิตของพี่จินบ้าง
โอ้โหให้เยอะมากค่ะอาจารย์
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินก็ตอนนี้เราก็มีบ้านและที่ดินเนี่ยมูลค่ารวมก็น่าจะมากกว่า5ล้านนะคะ
ครับ
แล้วก็รถอีก2คันก็ ประมาณเกือบ2ล้าน
ครับ
นะคะแล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบทันตแพทย์ค่ะลูกจบแล้ว
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ก็ในแง่ของความสมบูรณ์ของครอบครัวเนี่ย
แล้ว ใช่ ใช่
เพียบพร้อมจริงๆ
ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของคุณค่าทางด้านจิตใจ
คุณค่าทางด้านจิตใจพี่มองว่าอาชีพเนี้ยเป็นอาชีพที่ให้มาพร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็บริวาร
ครับ
บริวารก็คือทีมงานและก็เครือข่ายของเรา
ครับ
ที่เชื่อถือชื่นชมศรัทธาในตัวเราซึ่งเป็น upline
ครับ
แล้วก็มองว่าเราได้ไปให้ ชีวิตใหม่ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับเขาให้อาชีพกับเขา
ครับ
นะคะซึ่งอาชีพอื่นไม่มีอาจารย์
ครับ
อาชีพอื่นจะไม่มีอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ คุณค่าของความสำเร็จเนี่ย มันไม่จำกัดเพดานเรื่องของค่าตอบแทน
ครับ
เป็นอาชีพที่ค่าตอบแทนสูงมากเป็นอาชีพชั้นสูงจริงๆค่ะอาจารย์
ครับ <laughs> เรียกว่ารายได้จากธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยจากเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีความฝันขนาดใหญ่
ค่ะ
วันนี้กิฟฟารีนตอบโจทย์ทางด้านรายได้ให้กับพี่จินไหมฮะ
ตอบโจทย์ละค่ะ
ครับ
พี่มีรายได้มากกว่าแสนบาทนะคะ
ครับ
พูดถึงว่าเป็นพาราไดซ์ที่มีรายได้ค่อนข้างเยอะค่ะอาจารย์
ครับ
สืบเนื่องจากการที่เรา training องค์กรของเราที่เรื่องของการทำงานคุณภาพเพราะพี่อยู่ในระบบราชการเนี่ยบอกว่า
ครับ ครับ
วิชาชีพทุกวิชาชีพต้องมีคุณภาพ
ครับ
ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อทำกิฟฟารีนเนี่ยก็ต้องมองว่าคุณภาพของกิฟฟารีนเนี่ยคืออะไรบ้าง
ครับ
ภารกิจที่เราต้องทำคืออะไรบ้าง
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยรายได้เนี่ยเกินความคาดหวังไว้
เกินความคาดหวัง
ความฝันใหญ่ที่ว่าเนี่ยหยุดหรือยังเป้าหมายต่อไปที่วางไว้ในกิฟฟารีนวางไว้ยังไง
เป้าหมายมีอยู่
ในชีวิตก็ได้ฮะ
ไม่ยังไม่หยุดเลยค่ะเป้าหมายในชีวิตก็คืออันที่หนึ่งการสร้างคุณค่าให้กับทีมงานให้เข้าพบกับความสำเร็จเหมือนที่เรา
ครับ ครับ
พี่มีพันธสัญญาร่วมกับเขา ว่าอย่างน้อยเนี่ยทุกคนจะต้องขึ้นถึงพาราไดซ์นะคะแล้วก็เป็นพาราไดซ์ที่มีคุณภาพบริหารจัดการองค์กรได้
ครับ ครับ
มีรายได้ที่ พอสมควรทีเดียว
ครับ
ในส่วนของตัวเองเนี่ยมองว่าน่าจะเกิดรายได้ นะในด้านของตัวเงินน่าจะมีเงินฝากไม่ต่ำกว่า10ล้าน นะคะก่อนอายุ60ปี
นี่คือเป้าหมายไว้
เป้าหมายไว้เพราะพี่เห็นแล้วค่ะว่าเมื่อแก่ตัวไปเนี่ยหลายคนเนี่ยคุณภาพชีวิตแย่มากเลย
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีเงินพี่มองว่าพี่ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่เนาะอายุ 70-80 อาจจะใช้ชีวิตหลัง60ไปอีกตั้ง 20-30 ปี
ครับ
ค่ะ
นั่นคือเป้าหมายที่วางไว้
เป้าหมายที่วางไว้
ทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
เลยอยากจะรู้ว่าแรงบันดาลใจเนี่ยของพี่จินในการใช้ชีวิตทุกวันเนี่ยมาจากไหนเพราะดูเหมือนเป็นคนที่มีเรี่ยวแรงอยู่เยอะเหลือเกิน แรงบันดาลใจมาจากไหนฮะ
แรงบันดาลใจ จริงๆแล้วแรงบันดาลใจ หลักๆเลยนะคะก็คือในเรื่องของ สิ่งที่ได้รับตอบแทนมาในกิฟฟารีนเนี่ยเราได้ มากจริงๆมากเกินความคาดหมาย แต่แรงบันดาลใจหลังจากที่เราได้สิ่งตอบแทนมาแล้วเนี่ยพี่มองว่า อาชีพนี้ธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเป็นอาชีพที่ควรจะต่อยอดเพื่อตอบแทนบุญคุณของประเทศชาติอีกอันหนึ่ง
อืม ครับ
นะคะเพราะฟังคุณหมอทีไรเนี่ยพี่ก็มองว่าความสุขของคุณหมออยู่ที่การได้ ให้ สิ่งที่มีคุณค่าเนี้ยไว้ให้กับประชาชนชาวไทย
ครับ
เรามองถึงเรื่องของเศรษฐกิจในภาพรวม
ครับ
ของประชาชนในพื้นที่พี่ก็มองว่าหนึ่งญาติพี่น้องสองประชาชนที่อยู่ในการดูแลของเราตลอด
ครับ
28 ปีเนี่ย แทบว่าจะรู้จักแทบทุกหมู่บ้านทุกหลังคาเรือนอาจารย์
<laughs>
ยังเห็นเขาเป็น คนที่แบบว่ายังไม่มีความมั่นคง
ครับ
มันก็เลยเป็นอะไรที่เราจะต้องขยันตลอดเวลาค่ะ
เหมือนงานที่เราทำอยู่เนี่ยเรามองไปไกลเกินกว่าคำว่ารายได้ต่อเดือนละ
มองไกลค่ะ ใช่ค่ะ
เรามองว่ามันมีคุณค่าต่อชีวิตของคนอีกนับแสนนับล้านคน
ใช่ค่ะ
ครับทุกวันนี้ถ้าเกิดเรามองธุรกิจกิฟฟารีนที่เราทำอยู่พี่จินคิดว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาทำและประสบความสำเร็จเนี่ยเขาควรมีคุณสมบัติแบบไหน
ต้องเป็นคนที่ อันที่หนึ่งต้องขยันนะพี่มองว่า
ครับ
อันที่สองต้องเข้าใจ
ครับ
ต้องมีคนเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่ายแล้วมองโลกในเชิงบวก
ครับ
จริงๆนะคะแล้วก็คำว่าเข้าใจพี่เนี่ยเข้าใจว่างานกิฟฟารีนคืองานแบบไหน
ครับ
เพราะทุกอาชีพเนี่ยถ้าไม่มีความเข้าใจในงานแล้วจะหาความสำเร็จได้ยาก
ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นคนขายก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ตาม
ครับ
เพราะฉะนั้นพี่จะบอกทีมงานเสมอว่าคุณประสบความสำเร็จได้แน่นอนขอแต่ให้คุณเข้าใจถึงแก่นของอาชีพเนี้ย
อืม
ว่าอาชีพนี้มันทำยังไงเป็นอาชีพลักษณะไหนแล้วเมื่อคุณทำไปแล้วเนี่ย จะได้ผลตอบแทนกลับอะไรบ้าง
ครับ
เมื่อรู้แล้วก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
นะอดทนกัดไม่ปล่อยนะคะสู้ไม่ถอย
อ่า
2-5 ปีเนี่ยการันตีรายได้ไม่ต่ำกว่าแสนแน่นอนเพราะพิสูจน์มาแล้ว
ครับ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าความขยันเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ ความขยันต้องมาก่อนนะคะ
ครับ
พอขยันแล้วก็ต้องขยันให้ถูกที่ถูกทางถูกวิธีด้วยนะ
อ่า
ค่ะเพราะว่าพี่ก็เคยขยันมาทั้งชีวิตพี่
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ว่า
ขยันผิดที่ก็ไม่มีประโยชน์
ขยันผิดที่ก็ยังไม่มีประโยชน์
ครับ
แต่ตอนนี้พี่มองว่ากิฟฟารีนเนี่ยเป็นอาชีพพิเศษที่ คนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ยังไม่ทราบว่าอาชีพนี้มันพิเศษยังไง
ครับ
วันนั้นหน้าที่ของเราก็คือการให้ข้อมูลการสื่อสารข้อมูล
ครับ
ค่ะ
เราเคยพูดพี่จินเคยบอกเอ๊ะมันเหมือนอาชีพนี้ได้มีโอกาสปฏิวัติชนชั้นหมายถึงยังไงฮะ
ใช่ค่ะปฏิวัติชนชั้นก็คือพี่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศหลายๆประเทศเนี่ยไปเห็นผู้คนโอ้โหนั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ยไม่มีใครถามเลยว่าใครจบชั้นไหน
ครับ
นะคะหลายคนส่วนใหญ่รายได้เป็นแสนขึ้นไปเลยถ้าเรามองอาชีพราชการเนี่ยมันไม่ได้มันต้องใช้วุฒิแต่อันเนี้ยจบป.0 ป.4 ป.6
ครับ
ทำได้เหมือนกันหมด
ครับ
มีเกียรติแล้วก็สง่างามเหมือนกันหมดเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ มันถึงแบบมันโดนใจพี่มากๆเลยอะ เวลาที่ไปเล่าให้ใครฟังก็บอกโอ้โหไม่ต้องกังวลเลยค่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหน
ครับ ครับ
ของชีวิตมาเนี่ยคุณทำได้หมดเลย
ครับ
ค่ะ
ท้ายที่สุดวันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับที่ได้มีส่วนร่วมผลักดันและทำให้เราเดินหน้ามาถึงวันนี้ได้
ค่ะ แรกๆเลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณ คุณหมอแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์นะคะที่ได้มอบของขวัญอันล้ำค่าเนี่ยให้คนไทย
ครับ
อันที่สองเนี่ยนะก็ต้องขอบคุณ ทีมงานผู้บริหารทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็อาจารย์รัชกรเกื้อทานซึ่งเป็น
ครับ
upline ที่เขาเรียกว่า สุดยอดของ upline เลยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนที่ท่านไปหาพี่ท่านไม่ได้ไปครั้งเดียวนะคะ ท่านไปหลายๆครั้งเป็น10ครั้งกว่าพี่จะได้มองเห็น สิ่งดีงามที่อยู่ในกิฟฟารีน
ครับ
ท่านก็อดทนแล้วก็ช่วยเหลือดูแลนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณอย่างสูงสุด อีกท่านหนึ่งก็คือคุณพ่อและคุณแม่ คุณแม่เนี่ยเป็นคนที่พ่อแม่เป็นคนมีวิสัยทัศน์
ครับ
มากๆเลย
ใช่
ถึงจนขนาดไหนเนี่ยลูกต้องเรียนค่ะ
ครับ
ลูกต้องเรียนหนังสือ เพราะนั้นลูกก็รับราชการหมดเกือบหมดนะคะ7คนนี้รับราชการ6คนก็ถือว่า
อืม
เป็น สุดยอดของคุณพ่อคุณแม่เลย
ใช่ครับ
วันนั้นสิ่งที่ตอบแทนแล้วก็ขอบคุณท่านก็คือ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยพี่จัดหาให้ครบเลยค่ะตอนนี้ ไม่บกพร่องเลยค่ะสำหรับคุณแม่ซึ่งมีอายุ75ปีแล้ว
อืม ครับครับ
ค่ะ
นั่นก็คือบุคคลที่อยากจะขอบคุณนะครับที่มีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตของพี่จินแต่ผมเชื่อว่าเรื่องราวที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะครับคงสะท้อนให้เห็นว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะมีจุดเริ่มต้นอย่างไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าคิดถึงเรื่องที่จะเอาดีสักอย่าง
ค่ะ
ทุกอย่างมันก็ต้องได้ดีจนได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นอย่ากดตัวเองแล้วก็อย่าดูถูกตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเราเริ่มต้นด้วยความไม่พร้อมและจะหมายถึงอนาคตที่ไม่พร้อมนะครับวันนี้ผมต้องขอบคุณเรื่องราวที่พี่จินนำมาเล่าให้เราฟังนะครับแล้วก็เป็นชีวิตจริงที่จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและวันนี้นะครับทางรายการของเราก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้ด้วยนะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองครับครั้งหน้าแรงบันดาลใจจากรายการของเรา
ค่ะ
จะมาจากแขกรับเชิญท่านไหนต้องคอยติดตามชมกันนะครับแต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญคนพิเศษคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ